ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยแข่งกันกินข้าวปุ้นนะครับพี่น้อง เนี่ยฮะอันนั้นคือข้าวปุ้นมะเขือเทศแล้วก็ใส่ไก่ด้วยครับ เนี่ยกับบ่าวปังแต่ว่าบ่าวปังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูว่าจะแข่งบ่าววันได้ไหมแล้วก็ยัดไม้กรอกนะครับ
ครับ
กินเลย
ครับมาเลยครับกินน้ำกันครับแซ่บๆเลยครับ
กินรส บ่าววันอยากกินมนก็เลยจัดให้ครับ
<laughs> โอเค
ที่ของมา
เอ้ยเรื่องมาพริกผงมาคนกันมา
สุดยอดเลยครับ
ก็พริกไปก่อนพริกผงนะครับ พริกป่น
นะครับมะกอก
ที่ของค่ะ
อร่อยมากครับ
เผ็ดเหรอ
ใส่พริกป่นนิดหน่อยครับ ชิ้นนุ่มๆครับ อร่อยครับ หอมครับ หอมกระเทียมทอด เสียงระเบิดครับ
ของหวานอะไรนะ
ครับ เสียงปืนครับ เสียงปืนทหารเขา
ไม่ยินหรอ
นี่นะ
ของหวานอะไรนะ
โอ้ อร่อยมากครับ
လၢင်ႉသဵင်ႈလၢင်ႉၵႅၼ်ႇၼႃႇ တွင်ႈတၵ်းၼႃႇ သဵင်ဝႃႈထုၵ်ႇထုၵ်ႇၼႃႇ။ ၵေႃႈယူႇတီႈပိူၼ်ႈယိုဝ်းလင်ၵႅၼ်ႇၼႃႇတေႃႈ။
လင်ဢႃႈ။
จบคลิปแล้วนะพี่ หมดแล้ว ยำอย่างวะ ยำอย่างวะ เนี่ย นี่ครับ หมดเลยครับ
หมด
สุดยอดเลยครับ อร่อยมากเลยครับ โอเคครับ ผมกับบ่าวปางก็จะจบคลิปไว้ส่ำนี้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับ คลิปขนมจีน ยำขนมจีนใส่มะเขือเทศนะครับ ใส่ไก่ด้วยครับ อร่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก่อนนะ